ก่อนดูคลิปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้เควินสู่ หนึ่งพัน subscribe ด้วยนะครับ
ตอนนี้เรานัดเพื่อนไว้นะครับ ตอนห้าโมงครึ่งนะฮะ วันนี้เราจะมาทานพิซซ่าปิกนิกแล้วก็เล่น เล่นอะไรจ้า เล่นแมนแมน วอลเลย์บอลจ้า สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการสจ๊วตแขก vlog นะฮะ วันนี้เราอยู่ที่เมืองบาวานะครับกรุงโดฮาประเทศกาตาร์นะฮะ เมืองบาวาเป็นเมืองที่เป็นห้องพักนะครับอพาร์ตเมนต์สำหรับลูกเรือผู้ชายเนาะ แล้วก็วันนี้เรามีนัดกับเพื่อนนะครับเราเรารอเพื่อนออกมารับเราแป๊บนึง จริงๆเมืองบาวานี่ออกห่างออกมาจากในเมืองที่เราอยู่อะครับประมาณ สามสิบ นาที อืมก็คือจะเป็นหอพักนะครับ ห้องพักของลูกเรือผู้ชาย แล้วก็ลูกเรือที่เขาอยู่มานานๆเขาจะซื้อรถนะ เพราะว่าถ้าใช้ Uber ทุกวันก็คือขาดทุน ก็ต้องซื้อรถเวลาเข้าไปในเมืองอะไรอย่างเงี้ย นี่นะครับ ลูกเรือที่เขาไปบินเนาะ โอ้ my god กว่าจะลงมา กว่าจะเสด็จมาทำไมใส่ชุดเหมือนกัน ทำไมใส่เสื้อเหมือนกันหมดเลย ก็คือฉันใส่แบบคนละเรื่อง เออลงหมดจ้ะ เดี๋ยวเราจะไปสั่งพิซซ่า ใช่ ทุกคนมาถึงแล้วนะครับ ร้านพิซซ่าที่อยู่บนตึก นี่ สั่งเยอะไหม
สั่งเยอะสิคราวนี้เราหมดเป็นแสนแน่นอนไม่กลับแล้วถ้าไม่หมดเป็นแสน
เวอร์แต่ได้ข่าวว่าร้านนี้พิซซ่าถูกแล้วก็อร่อยใช่ปะเดี๋ยวเรามาชิมกันนะครับว่าถูกและอร่อยจริงหรือเปล่า ถูกมากทุกคนทั้งหมดทั้งมวลร้อยยี่สิบเรียว
สามสิบต่อตัว
โอ้โห มาแล้วครับพิซซ่าของเราไหนมาดูก่อน เราสั่งทั้งหมดกี่ถาดนะสี่ถาดใช่ไหมไหนเราดูหน่อย
เด็กอ้วนให้สั่งไก่
เอ้า
อ๋อพับอันนี้
เอ้าคุณนึกว่าพิซซ่ากลับด้าน
เอา
พับบอ่ะ
โต๊ะสวย
มึงคุณนึกว่าพิซซ่าที่เขาส่งแล้วมัน
เปิดออกมา
เขาควิด
มันเละอ่ะเออมันเละอ่ะ
เด็กอ้วน
โอ้โห อันนี้คืออะไรอ่ะ
กินพริกแน่เลย
ว้าวอุ้ยฮาวายเอียนน่ากินมาก
อันนี้เก๋นะ ไก่มาไก่ขึ้น
ทำไมมันนี้มัน
ตัดซี่ขึ้น
สวยอ่ะ
ทำไมวันนี้มันเป็นขาวๆวะไก่
เอามีไก่เหรอ
น่ากินมาก ได้พิซซ่าเรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้เรากำลังจะไปหาที่กินนะฮะ จะไปนั่งปิกนิกกันนะ ซึ่งอากาศตอนนี้ก็แบบ สี่สิบกว่าองศา แต่เราก็จะไปหาที่นั่งปิกนิก เดี๋ยวเราจะนั่งกินตรงนี้กันนะฮะ ตรงกลาง โรย
สรุปกูนั่ง
ไม่ไม่ปลูเลยเหรอ จะจะจะอันนี้ตุนไหม อันนี้มีการล้างมือด้วย ทำไมต้องฉีดอ่ะ
ฮะ
เพื่อสุขอนามัยเหรอ เด็กสมบูรณ์จริง ไม่ทันอะไรก็คือ กินแล้วอ่ะ
กินเลยไม่ล้างไม่ล้างไม่ล้างไม่สนใจ
กินเลยอ่ะไม่ล้างแล้วอ่ะ
ช่างช่างแม่ง
เด็กสมบูรณ์แท้จริง ฮาวายเอียนว้าสับปะรดตก
เอ้ ย
ว้าว ใจกองดูได้ มึงหน้าไหลออกไปหมดแล้วอ่ะ
หน้ามึง บอกอะไรก็แต่งหน้ามา
อืมอร่อย
ทำไมครั้งก็สั่งมันไม่เห็นมีอีกลมๆเขียวๆเลย
กินกับพริกนะ
อ๋อ
วิอันนี้เผ็ดนะ
ไม่รู้จักอ่ะ
ไม่รู้จักเหมือนกัน
โอ้ โอ้โห สวยมาก
ได้แล้วสิพอเถอะ
เย้
ช่ำเหนื่อยไหม
ยิ่งกว่า
เอาปิดรายการ เอ้า ยอคนตัดกูงงเลยนะ เสร็จแล้วนะคะวันนี้เหนื่อยมาก ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะครับ บ๊ายบาย